อ่ะมาพูดถึงโยเคเรสกันซะหน่อยฟอร์มกับทีมชาติสวีเดนนัดล่าสุดนะคะเพิ่งแพ้โคโซโวอะไรกันนี่ คนก็โพสต์สถิติมากมายนะคะศูนย์ประตูบ้างศูนย์แอสซิสต์บ้างศูนย์นั่นศูนย์นี่อ่ะเอางี้ มีใครได้ดูเต็มเต็มเกมบ้างสำหรับผักนะผักคิดว่าอาการหนักทั้งทีมค่ะ หนักมาสักพักแล้วด้วยตั้งแต่เริ่มรอบคัดเลือกบอลโลกนี้เลย แล้วคือนัดก่อนมันเจอสวิตเซอร์แลนด์ไงทุกคนคือชื่อชั้นของสวิตเซอร์แลนด์มันก็ยังดูดีเนาะพอแพ้ก็เลยยังไม่โดนหนักมาก แต่ล่าสุดโคโซโวคือเหมือนระเบิดเวลา แพ้โคโซโวอีก คือเราเห็นกันอยู่แล้วแหละโยเคเรสอีซักที่วิจารณ์กันเนี่ยโอเค ยิงไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ แต่ขยับมาดูกองกลาง ก็ไม่เอาอะไรเหมือนกัน เสียบอลง่ายมากนะคะครองบอลได้แป๊บเดียวเท่านั้น ซ้ายขวาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย กองหลังก็พอกัน ส่วนกองหน้าเนี่ยโอเค world class แต่ดูจูนกันไม่ติดเลยทั้งทีมผัดกันพลาดโอกาสนะคะ ลูกของเบิร์กวาลเนี่ยกลับไปดูนัดสวิตเซอร์แลนด์ ใครยังไม่ได้ดูนะคะ แนะนำให้ไปดูไฮไลท์ คือเป็นท้ออะแล้วแท็กติกก็ไม่ได้มีอะไรเลย โค้ชก็ดื้ออยากจะใช้ สาม ห้า สอง อะไรของเขาเนี่ย แฟนๆสวีเดนบ่นกันเยอะนะคะ เรื่องนี้ว่ามันแบบไม่ได้เข้ากับทีมอ่ะ อีกอย่างก็มีนักบอลออกมาสัมภาษณ์ด้วยว่า รู้รายชื่อตัวจริงก่อนเตะไม่ถึง สอง ชั่วโมงเอง คือไม่รู้จะปกปิดอะไรขนาดนั้นขนาดตัวนักบอลเองก็ยังไม่รู้นะคะ จนสุดท้ายโค้ชก็โดนปลดไปเรียบร้อยค่ะ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมชาติสวีเดนด้วยที่สมาคมฟุตบอลเนี่ยตัดสินใจปลดผู้จัดการทีมกลางทางเลย ระหว่างรายการคัดบอลโลกนะคะ ส่วนสถานการณ์ตอนนี้ค่ะสวีเดนมีแค่ หนึ่ง แต้มจาก สี่ เกมอยู่บ๊วยของกลุ่ม B เลยโอกาสไปฟุตบอลโลกนี่ริบหรี่ค่ะ แทบเป็นศูนย์แล้ว สื่อสวีเดนเนี่ยแน่นอนหันมาเพ่งเล็งอีซักกับโยเคเรสเรียบร้อย คนหนึ่งก็ดาวยิงหลักค่าตัวแพงเนาะอีกคนก็ดาวยิงอาร์เซนอลที่เพิ่งยิงไป สาม ประตูในสโมสรเท่านั้นเอง คือถ้าถามผักอะผักก็โอเค ฟอร์มมันฝืดจริงแหละยิงไม่ได้แต่ผู้เล่นคนอื่นในทีมอะมันก็ไม่ได้อำนวยกับการที่จะให้กองหน้าทำประตูได้มากขนาดนั้นเลยนะคะ เอาเป็นว่ารอดูโค้ชใหม่สวีเดนแล้วกันว่าจะทำได้ดีขึ้นไหม กับการที่มีนักเตะระดับนี้อยู่ในมือเนี่ย ส่วนโยเคเรสเดี๋ยวกลับมายิงที่อาร์เซนอลแล้วกันเสาร์นี้เจอฟูลแลมก็รอเชียร์กันด้วยนะคะ